สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือมาเอาใจนะครับ ทั้งชาวไร่ชาวสวนนะครับ ด้วยเสียมคมจัดตัดกระดาษ และจอบคมจัดตัดกระดาษนะครับ ราชาแห่งขุนเขา พร้าม้งนะครับ ขวัญใจชาวนานะครับ จอบขยัน นะครับขี้เกียจใช้ไม่ได้นะครับ เพราะชื่อเขาว่าจอบขยันนะครับ จอบขยันนะครับ ความยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ ของด้ามนะครับ เป็นด้ามบ้องเหล็ก นะครับ ตัวใบจะเป็นใบผานนะครับ หน้าอยู่ที่ 7 นิ้ว นะครับ ผม หน้าอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ออกแบบมาสำหรับขุดดินนะครับ คันนานะครับผม จุก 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 จอบเล่มที่หนึ่งครับ สวบ สวบ เล่มที่สองครับสวบสวบ เล่มที่สองนี่คมหวานจวบเลยนะครับ หวานเจี๊ยบครับ ไม่ใช่หวานจวบสวบสวบ เล่มที่สามครับ เล่มที่สามนี่1,200 กรัมครับ นะครับคมยิ่งกว่ามีดอีกนะครับ เสียมขุดครับผม สวบ สวบ เล่มที่สองครับ เล่มที่สามครับ เล่มที่สามครับสวบสวบ สวบ พร้าม้งครับจวบจวบชวบสวบสวบนี่ครับออกแบบมาสำหรับฟันป่าโดยเฉพาะนะครับ ด้ามสามารถต่อไม้ยาวนะครับ ซุบซุบซุบ ซุบ นะครับด้ามยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ ใบ 7 นิ้วนะครับ ยาว 9 นิ้วนะครับ ผมเป็นจอบออกแบบมาสำหรับการขุดนะครับร่องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนา นะครับ ผม ราคา 850 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเสียมนะครับ คมจัดตัดกระดาษหน้าที่ 2 นิ้ว 3 หุนนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับผม ราคา 350 บาทนะครับ ราชาแห่งขุนเขาพร้าม้งนะครับ ออกแบบมาทะลุทะลวงฟันป่านะในภาคเหนือโดยเฉพาะนะครับ ด้ามเอกลักษณ์ก็คือด้ามม้งนะครับผม ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับผม กว้างอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ สันประมาณ 6 มิลนะครับผม ราคาเล่มละ 500 บาทนะครับ หากจะเพิ่มด้ามนะครับ ด้ามไม้ยาว 15 นิ้วไม้ประดู่นะครับ อีก 100 บาทนะครับ สุดท้ายนะครับ จอบนะครับ คมจัดตัดกระดาษนะครับ มีทั้งหมด 3 เล่มนะครับผม 1,000 กรัม 1,000 กรัม 1,200 นะครับ เป็นจอบหน้า 6 นะครับ ยาว 9 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ พร้าม้งพร้อมฝักด้วยนะครับผม สนใจรีบติดต่อกันมาเลยนะครับ ขวัญใจชาวสวนนะครับ สนใจติดต่อ 089 756 0208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ